สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม ห้าหก นะคะ ก็วันนี้โบไปซื้อของมาหลายที่ เดี๋ยวจะแยกคลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้เป็นร้านขายส่งนะคะ ก็โบซื้อมาสามชิ้น แต่ก็หมดเงินเยอะนะ ตั้งเจ็ดร้อยห้าบาทนะ ก็เป็นพวกยางลบสอง แล้วก็อันนี้เป็นกบเหลาดินสอค่ะ ดูนี่ก่อนแล้วกัน มันอันนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาท มันได้ร้อยแปดชิ้น เอ่อ มันเป็นกบเหลาดินสอค่ะ เป็นรูป เอ่อ กำนำสไตล์การ์ตูน เอ่อ โบไม่ได้ซื้อมาเหลาดินสอค่ะ แต่ว่ากะว่าจะมาทำแป้นตายางนะคะ ก็ เอ่อ ได้ไอเดียเนี้ยจาก Facebook ของพวกที่รุ่นพี่ที่ทำตายางสวยๆเขานะคะ เขาก็เอาตัวเลโก้เนี้ยมาดัดแปลงเป็นด้ามตายางแทนที่จะเป็นแป้นไม้นะคะ ก็ เอ่อ ใครสนใจแป้นไม้ทำตายางราคาถูกก็เดี๋ยวโบจะแนะนำเฟซไว้ให้ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาขายชิ้นละห้าบาท ก็ เอ่อ อันนี้เขาก็น่าจะขายนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะขายชิ้นละเท่าไหร่ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะ เอ่อ โบเห็นตัวอย่างรุ่นพี่เอา เอ่อ ตัวเลโก้นะคะ มาทำเป็น เป็นด้ามแท่นประทับแทนแป้นไม้ ซึ่งโบก็เลยจะลองมา apply ดูแล้วก็ เออ กล่องหนึ่งสามร้อยเจ็ดสิบบาทก็แพง แต่ว่าพอมาคำนวณแล้ว มันร้อยแปดชิ้น มันตกชิ้นละไม่ถึงสี่บาทก็ อืม ได้ตั้งร้อยแปดชิ้นก็ ก็เลยเดี๋ยวเอามา apply อาจจะเอาขึ้นโชว์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ อาจจะตอนที่รีวิวยางลบอีกครั้ง เพราะว่าโบก็ใช้ยางลบ เออ หลายยี่ห้ออาจจะรีวิวอีกที นี่แหละค่ะ ก็มีหลายสีเป็นเลโก้เอามาต่อกันก็ได้นะคะ คือเล่นได้เหมือนเลโก้เลยอะ แล้วมันก็เป็นกบเหลาดินสอให้เราด้วยน่ารักดี ส่วนชิ้นถัดมาก็เป็นยางลบโบซื้อมาสองชิ้น อันนี้น่าจะได้ยี่สิบสี่ชิ้นร้อยยี่สิบห้าบาท โบก็แพงนะคะ แต่ว่าโบอยากได้เป็นอันนี้มาลองใช้ดูเป็นรูปตัวการ์ตูน แต่ว่าโบใช้ของไอ้ตัวของกิฟแลนด์ตัวนี้แล้วอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเหนียว เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีแล้วกันนะคะ เออ แต่ว่าด้วยความที่อยากได้รูปทรงต่างๆ ก็เลยซื้ออันนี้มาชิ้นหนึ่ง เพราะยังไม่มีขนาดยาวขนาดเนี้ยเป็นตัวการ์ตูนเพื่ออาจจะเอามาแกะโดเรมอนตามแบบเขาค่ะ อันนี้น่าจะได้ยี่สิบสี่ชิ้น เพราะว่ามันได้สิบสองห่อ แล้วห่อหนึ่งได้สองก้อนก็สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ก็ร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยค่ะแพ็คหนึ่ง แล้วก็อันนี้โบซื้อมาร้อยสิบบาทนะคะ ของตามา ที่โบซื้อมาจริงๆแล้ว โบไม่ค่อยซื้อเกินร้อยอ่ะ เพราะว่าโบว่ามันแพง แล้วคือแบบเอามาแกะเล่นๆอ่ะ มันเยอะแล้วเสียดายตังค์อะค่ะ แต่ว่าที่ซื้ออันนี้ เพราะ เพราะนี่อ่ะ อุ๊ย มันตกเมื่อกี้มันหัก แป๊บนึงนะคะ มันเป็นพลาสติกอีเซเลอร์ เอ่อ คือที่โบเคยพูดของ เอ่อ เป็นยางลบแบบพลาสติก โบเคยพูดของยี่ห้อแอโร่ไปที่โบบอกว่า ตั้งแต่แกะมาชอบตัวนั้นที่สุดทางราคาถูกด้วยนะคะ แต่อันนั้นจะเป็น สี่สิบแปด ก้อนราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท แล้วทีเนี้ย เออ โบก็เลยเผื่อมันเป็นพลาสติกเหมือนกัน ก็เลยลองซื้อมาแกะดู ไม่รู้ว่าจะแกะดีเท่าแอโร่ไหม แต่ว่าที่โบเคยพูดไปแล้วค่ะว่าที่แกะยางลบมาแอโร่เป็นยี่ห้อที่ชอบที่สุด เพราะมันเป็นแบบรุ่นพลาสติกแล้วราคาก็ถูก แต่ว่าร้านนี้ไม่ไม่มีของยี่ห้อนั้นนะคะ ต้องไปซื้อที่ออฟฟิศแมทค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของร้านขายส่งเดี๋ยวพบอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ไปซื้ออีกที่หนึ่ง ก็ซื้อหลายที่เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปๆแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ